โมโหแล้วกิ๊ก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 นินทาชาวบ้านแล้วหัวเราะชอบอกชอบใจ จะโดนด่าก็ไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะ
โอ๊ย
ฉันบอกหล่อนซะก่อนนะคะกลับเข้ามากับ SKY EMouTH ในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะคุณผู้ชมขา
ค่ะ
กับเรื่องราวข่าวในวงการบันเทิงที่ค่อนข้างจะแน่นพอสมควร
โอ้ยแน่นแน่นมาก
นะคะ แล้วก็วันนี้ต้องบอกนิดนึงเวลาการนำเสนอข่าวของเราเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมตามตรงเลยนะคะว่าใครที่เคยได้ดูรายการเราเนี่ยรายการเราไม่เหมือนรายการชาวบ้าน
ค่ะ
เพราะรายการเรามีอะไรพูดกันตรงๆชัดเจน
ถูกต้อง
เราเป็นคนค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วไม่ต้องมาสร้างภาพสารแหน่สตรอเบอรี่ใส่สีใส่ไข่
อืม
วางภาพว่าดูสวยดูงาม
เออ
ชัดเจนตรงตัว
ชัดเจนตรงตัว
ด่าคือด่า
ค่ะ
วีนคือวีน
นำเสนอตามข่าว
เวียงคือเวียง
ใช่
ใครทำดีบอกทำดีใครทำไม่ดีบอกทำไม่ดีใครทำผิดพลาดเราก็ต้องขออภัยเราผิดพลาดเราก็ต้องขออภัย
ถูกต้อง
เออเพราะฉะนั้นชัดเจนนะอีพวกที่ดูนะ
ทีนี้เรา เออ
ใช้วิจารณญาณด้วยนะ
<laughs> ทีนี้เราไปดูฝั่งมินพิชยาบ้างดีกว่านะคะเพราะว่าเห็นบอกว่าเจมส์จิปฏิเสธที่จะสัมภาษณ์คู่ด้วย
ว่าตายแล้วชนีอย่างนี้ไม่น่าแตกหรอคะ
ก็ไม่รู้มีนว่าไงละมีนตอบสิตอบมาเลยเพราะว่าคนจะได้ไม่ว่าเรามั่วอะไรอีก
เออ
เขาเขาพูดจริงๆปฏิเสธ เดี๋ยวคนก็มาว่าว่าเราไปว่าเจมส์จิเราไม่ได้ว่า
โอ๊ยโอ๊ยว่าฉันอยากใส่ชุดแบบนั้นน่ะ
โอ้ใส่ไม่ได้เหรอลูกดูเป็นผีลูก เออเออเออสวยเนาะ สวยจัง หล่อ
นี่ดอกกูเต้นแทบตาย
มีอย่างวันนี้สัมภาษณ์คู่เจมส์เขาไม่โอเคเรารู้สึกไงบ้างคะ
เออก็ไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
ตัวเราพร้อมที่จะให้สัมภาษณ์คู่ไหม
เออก็คงเฉยๆมั้งคะ
ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะถ้าจะต้องสัมภาษณ์คู่กันอะไรอย่างงี้
เออเราเป็นผู้หญิงอะค่ะมินว่าเรานิ่งๆดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวหลังจากนี้ได้เจอเขาจะถามไหมคะว่าเฮ้ยมีมีข่าวเรื่องเราอะไรอย่างงี้
อืมไม่อะค่ะมินว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ มินว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะแบบพูดด้วยซ้ำอะค่ะใช่
อืม
เพราะว่า ใช่มินว่ามันมันควรจะจบแค่เนี้ย
มันจะจบแค่นี้แต่เขาดู <laughs> ตอบคำถามเหมือนยังไงความรู้สึกอะ
ไม่ ฉันว่าดาราเนี่ยตอบคำถามแบบปกติไม่ได้รู้สึกอะไร
เอาเหรอ
แต่ประเด็นทั้งหมดมาจากบรรดานักข่าวนะคะ
เหรอเหรอ
นักข่าวเป็นคนจับเป็นคนโยนเป็นคนไอ้น้องจะมีความรู้สึกยังไงเขาปฏิเสธออกมาน้องหน้าแตกไหมอะไรเงี้ยเห็นไหมคือนักข่าวคิดเองเออเองกันไปหมดแต่บางทีดาราไม่ได้อะไร
เขาอาจจะไม่ได้ เผลอๆน้องเจมอาจจะไม่ไม่ได้ปฏิเสธอาจจะมีการปฏิเสธจากทางคนดูแลน้องเจมหรือคนที่มาด้วยบอกอ๋ออย่าเลยเพราะว่ามันคือไม่ได้อยากให้น้องมีข่าวเรื่องความรักตอนนี้ปะจะมาจับจับคู่ทำไมไม่เข้าใจ
เออยัง อ่าใช่ใช่ใช่
เออแล้วเขาก็ถามอีกว่า
โกรธไหม
โกรธหรือเปล่าเรื่องนี้มีนต้องตอบ
อ๋อใคร ใครจะตอบว่าโกรธล่ะ
เออจะไปโกรธทำไมมันไม่ใช่เรื่อง
นักข่าวก็ไม่น่าถามอะไรที่ เนาะถามถามอะไรเบาไปไหม
ค่อนข้างโกรธเหมือนกันกับข่าวนี้ใช่ไหมคะ
มินรู้สึกว่ามันไม่มีมูลมากกว่าแล้วก็คือปั้นน้ำเป็นตัวได้ตัวใหญ่เกินไปแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
ตอนแรกมินก็ขำๆอะค่ะใช่แต่พอมันไม่จบสักทีมินก็เลยรู้สึกว่ามินอยากตอบครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วเพราะว่า
อืม
เราเป็นผู้หญิงด้วยเราไม่ควรมีเรื่องแบบนี้เพราะว่าทั้งทั้งตัวเราเองแล้วก็ตัวคนที่เกี่ยวข้องก็ไม่ได้รู้เห็นอะไรกับเรื่องนี้แล้วก็ไม่ไม่มีความคิดเห็นใดๆทั้งสิ้นค่ะ
มินอยากหาอืม อยากหาต้นตอของข่าวนี้ไหมคะ
ก็ทราบกันอยู่แล้วอะค่ะใช่ซึ่งซึ่งมันก็จบไปแล้ว
อื ม มีเหมือนเราจะค่อนข้างโกรธเหมือนกันกับข่าวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ มินรู้สึกว่ามันไม่มีมูลมากกว่า แล้วก็คือปั้นน้ำเป็นตัวได้ตัวใหญ่เกินไปแล้ว
เห็นไหมล่ะปั้นน้ำเป็นตัวได้ตัวใหญ่
ปั้นน้ำเป็นตัวได้ตัวใหญ่เกินไปเห็นไหมตอบคำถามชัดเจนแล้วก็มีนก็ไม่อยากจะตอบกับเรื่องนี้แล้ว
เหมือนน้องเบื่อ
เบื่อ
เบื่อเพราะว่าอะไรอยู่ดีๆ
ลักษณะน้องตอบเนี่ยดูเซ็งๆกับการคำถามของนักข่าวที่ถามเข้าไป
เพราะฉะนั้นจบประเด็นนี้ได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของเจมส์จิหรือแฟนคลับของคุณมีนพิชยาไม่มีอะไร
ฉันก็รู้สึกเบื่อเพราะฉันรู้สึกว่าข่าวมันเบาไปฉันชอบข่าวแรงๆ
โอ้ใจเย็นใจเย็นข่าวสุดท้ายแล้ว <laughs> เบาไว้นะเบาก่อน
<laughs> อ๋อวันนี้ดูเบาอ่ะ
เพราะว่าพวกเราแรงพอแล้วไงเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ
จริงเหรอ ฉันอยากได้แรงๆมีการกระชากกันกลางงานอะไรอย่างเงี้ย
หรอ ไม่เมนั่นมันละคร
เอาเหรอ
ไม่มีหรอกเขาก็ไปกรี๊ดกันในรถนู่นปิดรถเรากรี๊ด
หรือจริงๆฉันอยากจะกระชากกับพวกแฟนคลับบางคนที่มาด่าแหละฉันอยากจะกระชาก
ไม่จบ เดี๋ยวจะเดี๋ยวนั้นนัด meeting ทีเดียวรวมกันตรงนี้แล้วมาเคลียร์ทีละประเด็นนะคะแต่ว่าให้มีนตอบสุดท้ายเนี้ยเรื่องของการจับคู่จิ้นไม่ว่าจะเป็นจับคู่กับคุณพอช
<laughs> เฮ้ยฉันเบื่อมากเลยคู่จิ้นคู่จิ้นเนี่ยอะไรก็คู่จิ้นน่ารำคาญอะไรคือจิ้นคุณแม่ฉันถาม
Imagine คือการจินตนาการหนูหนู
จินเพอเจอร์
หนูจะแสดงความแบบนี้ลูก
จินตนาการคือมันเพอเธอจะบอกฉันโง่เหรอคุณแม่ฉันถามว่าอะไรคือจิ้นเธอหล่อนว่าแม่ฉันโง่เหรอ
ไม่ได้ว่าฉันบอกหนูอย่าแสดงลูก
คุณปงคุณป้าแม่ค้าตลาดถามว่าหนูหนูหนูฉันเดินแบบตลาดแม่ค้าถามว่าหนูอะไรคือจิ้นลูกอะไรจิ้นลูก
อันนั้นก็ไปถามเขาเลยว่าจิ้นคืออะไรมีนตอบมาและโสดไม่โสดตอบด้วย
เออ เออบางคนงงนะอะไรจิ้นหวะงง
จิ้นอะไรอ่ะ
เออ
หลายคนไม่รู้ว่าคู่จิ้น
ก็เป็นธรรมดาค่ะ ใช่ โสดก็อย่างเงี้ยแหละค่ะ <laughs> ก็ธรรมดา เออ คือ ข้อดีของการมีก็คือ ก็มีคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย คือมีข่าวแค่เรื่องเดียวแต่ก็จบอะไรอย่างเงี้ย ใช่ แต่ว่ามินว่าในเมื่อมันยังไม่มีมินว่ามันก็ไม่ใช่ทางออกที่ดีอะค่ะ ใช่ ก็คือเราก็ใช้ชีวิตของเราให้มีความสุขแล้วก็ทำงานตรงนี้ คือเราก็ ครองโสดอะ <laughs> ชิลๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็ทำงานเรียนอย่างเดียวก็พอแล้วอะ
แล้ว
สวยไหม
ทำงานเรียนอย่างเดียวแล้วก็พอแล้ว
สวย โสดจิ้นจนอะไรวุ่นวายเนาะพอไหม
พอแล้ว พอแล้ว จบ
พอเถอะ เป็นอะไรเป็นอะไรคะ
ฉันรู้สึกข่าวเบาฉันไม่ชอบ
มีเบาบ้างเบาบ้าง
<laughs> ฉันชอบอะไรที่มันรุนแรงเป็นมือที่สามแย่งสามีเขาแอบไปมีคลิปแอบไปมีอะไรกันอ๋อท้องก่อนแต่งหญิงฉันชอบ
ก็เบา เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้สร้างเองสร้างข่าวขึ้นมาเองเลย
สร้างขึ้นมาเดี๋ยวอีพวกนั้นมันมาด่าเราอีกนะคะ
เต้าเองเต้าเอง
เต้าขึ้นมาเดี๋ยวมีคนมาด่าเราอีกนะคะ
อืมนี่ขนาดยังไม่เต้านะจ๊ะ
เออ
เออ
ถ้าเจอฉันเต้ามาวันไหนแล้วก็รับรองเต้าพวกหล่อนสะเทือนกันแน่
สะเทือนสะเทือนเลยล่ะ
สะเทือนแน่นอนกับคุณขา
อ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะก็ต้องบอกไว้เลยหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วเหรอฉันยังไม่อยากจะไป
อ่ะนั่นก็อยู่ไปใช่ไหมละ
<laughs> ขอบพระคุณมากนะและสำหรับการติดตามรับชมรายการ SKY EMouTH นะคะคำพูดใดวาจาใดไม่สุภาพเรานำมาเพื่อความบันเทิงต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
กราบขออภัยด้วยนะคะและเรื่องของข้อมูลที่ผิดพลาดนะคะบางอย่างก็ต้องกราบขออภัยจริงๆ
ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
อันนี้พูดจริงๆเราเราเราก็อาจจะมีความผิดพลาดไปบ้างเพราะว่าจริงๆแล้วการนำเสนอข่าวในแต่ละวันเนี่ยบางทีมีความสับสนแล้วก็การเขียนข่าวของหนังสือบางหนังสือทำให้เราสับสนต้องขออภัยด้วยนะคะ
ค่ะ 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 ต้องขออภัยด้วยแล้วก็ต้องขอบพระคุณมากบรรดาแฟนคลับแฟนรายการทั้งหลายนะคะที่มีทั้งก ระแสวิพากษ์วิจารณ์ มีทั้งกระแสด่า
ค่ะ
มีทั้งคำชม
ค่ะ
อ่ะก็มีคนรักคนชมเป็นเรื่องธรรมดาปกติของชีวิต เพราะฉะนั้นเราเข้าใจแต่กรุณาเออวาจานะคะ
ออก
อย่าใช้วาจาที่ค่อนข้างต่ำนะคะ ดูไม่มีการศึกษาสำหรับบางคนนะคะ
ไม่ดีไม่ดี ใช่ค่ะอ่ะวันนี้ขอบคุณชุดพิธีกรสวยๆจากวันสุภาพธรรมหลังการบินไทยซอยสี่นะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณแหล่งข่าวนะคะ สื่อทุกสื่อทุกสำนักนะคะ ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลให้เราได้เมาส์กันแบบสนุกปากแบบนี้นะคะกลับมาติดตามรายการ
ค่ะ
Sky EMouth ได้ใหม่นะคะ ทาง True Vision ห้าสิบสอง นะคะ เที่ยงตรงแบบนี้รวมถึงรับชมได้ทาง Sky World นะคะ จาน พี เอส ไอ นะคะแล้วก็ดูรายการย้อนหลังนะคะ
ค่ะ
พิมพ์ YouTube นะคะ แล้วก็ search คำว่า Sky EMouth นะคะและจากนั้นก็ด่ากันยาวได้เลยนะคะคุณขา
ค่ะแล้วก็ขอ <laughs> ขอให้มีคำชมบ้างอย่ามาถามว่าอีสองคนนี้คือใครหรืออย่าถามว่าชะนีคนนี้เป็นใครเราเป็นวีเจพิธีกรมานานแล้วค่ะคุณคะ
อ๋อฉันเป็นมาหกปีแล้วนะคะดิฉันนะคะ ทอฟฟี่นิชนันคันสุดๆค่ะจำชื่อไว้ค่ะ
และดิฉันวีเจแพตตี้วีเจชะนีโอเคนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ